สวัสดีครับ พบกับเซลล์หน่งนะครับ วันนี้ก็ จะพามาชมนะครับรีวิว อีซูซุ นะครับ เป็นตัว Space Cab รุ่น S นะครับ ตัวนี้ก็ ตกแต่งเพิ่มนะครับ สไตล์ Racing นะครับผม ก็ เป็นล้อแม็กนะครับ ตัวนี้จะเป็นเวลนะครับ เป็นงาน เอ็น ที เก้า นะครับ ตัวใหม่นะครับ ก็จะรัดยาง สองสองห้าห้าศูนย์ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสเต็ปใช้งานนะครับ ยาง ยางกลางนะครับผม ก็จะออกทรงแคะนิดหน่อยนะครับ ออกทรงแคะนะครับ จะไม่เตี้ยมากนะครับ อ่า ตัวนี้ลูกค้าเน้นมานะครับ ก็จะเป็นล้อ ไม่ล้นนะครับผม ไม่ผิดกฎหมายนะครับ โหลด ก็หน้า สองหลังสามนะครับผม ประมาณนี้นะครับ อ่า คันนี้ก็ อ่า ด้านหลังนะครับ ล้อพอดีนะครับ ไม่ล้นนะครับ นะครับ กำลังสวยนะครับ อ่า คันนี้ก็จะมีค้ำท้ายนะครับ ค้ำท้ายแล้วก็ข้อนะครับ ออกท้ายนะครับ ปลายไดนะครับ นะครับ ค้ำท้ายก็จะเป็นงานกิจลิสซิ่งนะครับผม ก็สเต็ปเดิมครับผม เพลายันนะครับ แก้ให้แล้วนะครับผม ก็ตั้งศูนย์สองล้อนะครับ ดูภายในบ้างนะครับ ว่าทำอะไรได้บ้างเนาะ นะครับ อันนี้ก็จะเพิ่มเป็นกุญแจรีโมทนะครับ เป็นกุญแจรีโมทให้นะครับ สองดอกนะครับ พร้อมกับตัวหน้าจอนะครับ Android นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นขนาด เก้า นิ้วนะครับ ก็ กดนะครับ ใหญ่สะใจนะครับ ภาพคมชัดมากนะครับ ตัวนี้ นะครับ ก็ สามารถเลือกดูได้หมดนะครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi Bluetooth นะครับ ดู อ่า YouTube ได้นะครับผมก็มี อ่าตัวเสียบนะครับ หรือว่าถ้าลูกค้าทำเพิ่มก็เป็นมัลติฟังก์ชันพวงมาลัยได้นะครับ หน้าจอคมชัดมากนะครับ ตัวนี้ เก้า นิ้วนะครับ ก็ ถูกใจลูกค้ามากนะครับรุ่นนี้นะครับ ก็ดูด้านหน้าอีกนะครับ ด้านหน้าตัวนี้ก็จะเป็นเพิ่มในส่วนของ ไฟตัดหมอกนะครับ ด้านหน้านะครับลูกค้าบอกว่าใช้รถกลางคืนนะครับ ก็จำเป็นนะครับ ก็เพิ่มไฟตัดหมอกเข้ามานะครับ กุญแจรีโมทไฟตัดหมอกนะครับ หน้าจอ เก้า นิ้วนะครับ พร้อมแต่งนะครับ ชุดแต่งล้อแม็กขอบสิบแปดนะครับ ก็ยาง สองห้าห้าห้าศูนย์ นะครับ ก็ออกทรงแคะนะครับ ได้ฝาครอบเบรกนะครับ สีแดงนะครับ ฝาครอบ ล้อนะครับ สีน้ำเงินนะครับ น็อต น็อตล้อก็เป็นน็อตสีนะครับ เป็นสีน้ำเงินนะครับ ตัวเตี้ยนะครับ แต่ว่าตัวอื่นก็แต่งให้ปกตินะครับ พวกแม็กไลเนอร์นะครับ พวกติดฟิล์มนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสเต็ปเดิมนะครับผม ฟิล์มก็จะเป็น สาม เอ็ม Ceramic นะครับเหมือนเดิมนะครับ คิ้วกันศาสตร์เบ้ามือจับนะครับ กันลายบันไดนะครับนวมมุมเบี้ยวผ้าคลุมรถให้นะครับ คันนี้ก็จะมีตัวในส่วนของวัดบูธนะครับ อ่าแต่เรายังไม่ได้ติดนะครับ เพราะว่าเพิ่งติดฟิล์มไปเมื่อเช้านะครับ ก็รอให้ฟิล์มมันแห้งสนิทก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยให้ลูกค้าเข้ามาติดอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ส่งงานนะครับ Space Cab หนึ่งจุดเก้า นะครับ รุ่น S นะครับ Racing นะครับ พร้อมแต่งนะครับ งานเทียบนะครับ ทั้งลำนะครับผม ก็ลูกค้าอยากได้แบบไหนนะครับ สไตล์การแต่งนะครับ ก็สามารถสั่งได้นะครับ ผมจัดให้ได้หมดนะครับ สไตล์รถสูงรถเตี้ยนะครับ ผมรถซิ่งนะครับ หรือว่าเป็นสเต็ปใช้งานประมาณนี้ครับ ผมล้อไม่ล้นนะครับ แต่สวยๆนะครับ ไม่ผิดกฎหมายนะครับ งบไม่เยอะครับ ผมหลักหมื่นนะครับคันนี้ก็สวยมากนะครับ พร้อมส่งงานครับผม อีซูซุSpace Cab ครับ หนึ่งจุดเก้า S นะครับ